กำลังมองหากีตาร์โปร่งไว้ฝึกเล่นอยู่หรือเปล่า แนะนำกีตาร์โปร่งตัวนี้เลยนะครับ ขนาด สามสิบแปด นิ้ว สายต่ำจับง่าย และมีของแถมให้เยอะด้วย ไปลองฟังเสียงกัน และนี่ก็คือกีตาร์โปร่งขนาด สามสิบแปด นิ้วจากแบรนด์ Benston นะครับ สีที่ผมสั่งมาในคลิปนี้เป็นสีดำนะ ทางร้านใส่สายกีตาร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งสายเล็กน้อยก็เล่นได้เลย สายกีตาร์สีสวยแบบนี้เลยนะครับ สายต่ำจับง่ายไม่เจ็บนิ้ว รูปบิดเงาสวยแบบนี้เลย คอกีตาร์เว้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ฝึกเล่นคอร์ดด้านในได้ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ และมีของแถมให้อีกเยอะเลย กระเป๋าใส่กีตาร์โปร่ง pick กีตาร์สองอัน เครื่องตั้งสายกีตาร์ capo สายกีตาร์สำรอง สายสะพายกีตาร์ ปลอกนิ้วซิลิโคนสี่อัน ทั้งเซตนี้มาในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์